พัดดีใจหลายนะคะ ปลูกครั้งแรกค่ะ ซื้อมากินเขาแตกยอดก็เลยเอามาใส่ดินลองเบิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาชมสวนผักกับหนูค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆมาค่ะ มาชมฟักแม้วของพัดค่ะ ตอนนี้งามแล้วค่ะ งามอีหลีค่ะ แล้วก็ผักโหระพานำนะคะ แล้วก็บักเขือเขือคือบักเขือเทศนั่นแหละค่ะ ตอนนี้เขากำลังเริ่มงามนะคะ มาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ มาค่ะ มาชมกันเลยช้าๆ Come to mommy come here come here come to mommy บ่รู้ว่าฟักแม้วจะได้กินบ่นะคะ อากาศก็หนาวแน่ร้อนแน่นะคะ แต่ว่าไปทางหนาวหลายๆค่ะ มาค่ะ มาชมกันเลยกับน้องจ้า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 สวัสดีเนี่ยค่ะจ้าจ้าสวัสดีค่ะ ไปค่ะชมกันเลย เบิ่งค่ะ อันนี้พัดกะ พัดตัดยอดเขานะคะ เพื่อที่จะให้เขาแตกออกค่ะ นี่ค่ะ ตัดเมื่อวานนี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ อันนี้ยังทันได้ตัดนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งด้วยค่ะ งามบ่ อันนี้ส่วนที่พัดแยกออกแล้วนะคะ แยกได้ประมาณสี่อาทิตย์นี่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็โหระพานะคะ พี่ๆเบิ่งดิ นี่ค่ะ งาม นี่ค่ะ พี่ๆเบิ่งดิ บ่รู้ว่า เอ่อ บ่รู้ว่าเขาสิ เขาสิได้เป็นหน่วยบ่นะคะ เพราะว่าหนาวใกล้สิมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ พระอาทิตย์ค้างให้เขานี่ นี่ กำลังงามอีหลีค่ะ เบิ่งด้วยภูมิใจหลายค่ะ อันนี้ก็ซ่าๆค่ะ <laughs> เบิ่ง อันนี้คือใบชะพูค่ะ ตอนแรกพัดว่าจะเอาทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่ามันหลายปีแล้วเนาะ บัดนี้นี่เมื่อโดนแดดเขาก็เลยงามค่ะ อันนี้ก็มะเขือเทศของเราก็เริ่มแดงแล้วจ้า มะเขือเขือบ้านเราใส่ตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะ เบิ่งด้วยค่ะพี่ๆค่ะ นี่ค่ะ พูดนะ อันนี้ก็เบิ่งพริก เบิ่งเด้อค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้พัด พัด พัดซื้อมาอยู่ในอัน ซื้อเบี้ยเขามาอยู่ อยู่ร้าน อ่า ซูเปอร์มาร์เก็ตเยอรมันของเยอรมันนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังเป็นหน่วยค่ะ เบิ่งค่ะกำลังเป็นหมาก นี่ค่ะ บัดทีนี้พัดก็เลยลองชิมมื้อวานนี่ชิมชิมหน่วยแบบนี้ล่ะค่ะ เผ็ดเป็นตาหน่าย น้ำตาแตกเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งคือเก่าล่ะจ้าเก็บกินหลายเทื่อแล้วค่ะ อันนี้ก็ต้นบักเขือเขือต้นบักเขือเทศอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมีแค่นี้แหละค่ะสวนน้อยๆของพัดนะคะ นี่ค่ะถ่ายโดยรวมให้เบิ่งค่ะ ฟักแม้วดีใจหลายนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พัชชีกับน้องเมย์กับน้องชาชาเนี่ยด้วยจ้าสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย